ว้าวเข้ามาแล้ว ทำไมแต่ละคนมีหนึ่งฉายากันนะ
I will not let madness.
ไม่ได้เล่นแบบนี้มานานละคิดถึงจังเลยนะ เนี่ยฉันไม่ได้เล่นแบบนี้มานานแล้วน่ะ มันมีแต่พวกแบบปืนลูกซองอะ
พี่ชอบเล่นพี่ไม่ชอบเล่นA500
ปืนนี้มีคนบอกว่ายิงหัวทีเดียวเขาก็ล้มแล้วก็ตาย
แต่มันต้องมีฝีมือ
ไม่ใช่ ซึ่งหนึ่งในคนนั้นเขาชื่อว่าพี่ต้นน้ำยิงหัวทีเดียวเคนตายเลยอะ ได้ดิ
เคนยิงเคนลงก่อนลงก่อนลงก่อน ลงเคน ตรงนั้นมีเคน เคนตรงนี้มีเคนไม่ใช่ทุกคนเคนเคนด้วยเคน
ไหนไหน
ไม่ใช่ทุกคนเร็วๆมีสองคนเนี่ยไอ้เคนมาเร็ว้
มาช่วยแล ว
เคนเร็วๆดิเคน มาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว
เย้มัน
นี่
เคนมาดิ
เคยิงไม่โดนมันหลบ
อะไรวะ
เคสร้าง damage ไป200
พี่สร้าง300
เยอะจังเลย
น้อยกว่า
สร้างไป 387
อีกอันวะ อีกคนนึงหายไปไหน
อยู่ฝั่งนั้นอยู่ฝั่งเบอร์ 2
ตรงนั้นตรงนั้นไม่ใช่เพื่อน เอาเฮ้ย อุ้ยมันใช้นี่ว่ะเคน
ไปไหนเที่ยวเหรอ
ระวังความเลยนี่มัน เคนระวัง
เราจะต้องอยู่ห่างจากมัน
แล้วมาเด้
เรียบร้อยตีดีตีดีดี เสียงได้ โอ้ยอย่าเอาไปซื้อลูกซองอ่ะ
เฮ้ยในนี้มีสกาไหม
เคี้ยว
เอ้ยมีสกาแต่พี่ยังไม่เล่นนี่
ไหนสกา แต่คิดเล่นสกาก่อน อันนี้สกาอ๋อเนี่ยสกาเดี๋ยวเป็นเลเวล1อ่ะ เป็นเลเวลแบบมันไม่มีสีเราคิดเล่นก่อนนะ
พี่ยังไม่เล่น แต่พี่ยังไม่เล่นเพราะว่ามันยังไม่ถึงคอ
ใช่
เอาทิ้งเคียวดีกว่า ถือแล้วหนัก
เคนขอได้ไหมเดี๋ยวเอา
แล้วแต่
ยังไงได้เทียแล้ว
เคียวอ่ะมันช่วยให้เราวิ่ง น้อยลงนะ
วิ่งเร็วเลยเหรอ
ไม่ วิ่งช้าลง พี่ก็เลยไม่อยากได้เคียว
มันจะวิ่งช้าได้ยังไง
เอาเองก็ลองทดสอบดูดิพี่ทดสอบดูแล้ว มันวิ่งช้าลงมากเลยนะ พี่ก็เลยไม่อยากใช้อะดิ
อะ
เอาเร็วๆไอ้เคนรีบกดออก
เอา
กดเข้า
เคน อดแล้วเคนกดออกแล้ว
เคนสีเขียวอ้าวโอ้ย
มันเด้งมาทำไมไม่รู้ ปาดหัว
พี่ตายช่วยพี่หน่อย
ปาดหัว
เคนไม่ใช่ทุกกองเคนไอ้เคนทุกกองเคน
อยู่ไหน
เออยิงเลยก็ได้
เยอะ โอ้ยต่อยทำไมอ่ะเฮ้ยไม่มีความดีเลย
เพื่อนเพื่อน เพื่อน
ไอโตนั่นดีคนนี้
เลย ไม่สวย
ไม่
อะไรวะ ทำไมเฮลิเคนอยู่ไหน
ตอนมาเฮลิเคนตายไปแล้ว
เอ้า
อุ้ยสวยแล้วสวยแล้ว หัวหนึ่งที่ได้หัวหนึ่งด้วยนะ เคนได้หัวหนึ่งด้วยเคนได้จัดเก็บข้อมูลแล้ว
เกือบตาย
เรือตัว เนี่ยเหลือโคตรน้อยเลยอ่ะยังไงลูกซองมาแล้วลูกซองที่รักมาแล้ว เกลืมซื้อก่อน
ไม่รู้เลยด้วย
ขอบคุณนะ
โอเคมาสกาไททันมาแล้ว
เดี๋ยวของเกมเหรอ เอาของเกมคืนมา
บิดบิดบิด
ไอ้เอาของเกมคืนมา
บิดบิดบิด
ไอ้นี่ ไอ้นี่
บิด
เหี้ยมันใช่จริงเนี่ย
บิดบิดเดี๋ยวก็บิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด
เดี๋ยวฉันจะบิดเดี๋ยวฉันจะบิดตูดนาย
บิด มันใช่ไง นี่ไง
เดี๋ยวเข้าสู่โหมดเอาจริงนะ
ที่บอกว่า ถ้าเมื่อกี้พี่ให้เอง เองก็เสียสกาไปฟรีๆ อยู่กับพี่ยังดีกว่า
ดูถูกกันแบบนี้เคนเข้าโหมดเอาจริงนะ
เออเข้าหมอจริงดิ
ได้เดี๋ยวรู้
เอ้ยแย่มาแล้ว
ว้าว
ตายได้ไหม
ตายตายเถอะตายเถอะตายไปพร้อมกับโทริสสกาโอ้ยหาย เงี้ยไงเย่
ฮะ
ไม่ตายตาย
ตายไปพร้อมกับสกา
โอ้ยไม่น่าอยู่กับคุณเลยคุณนี่มันใช้ไม่ได้จริงๆนะ แต่เคไม่มีก่อ
บิดบิดบิด
รำคาญคนนี้เลย
บิดบิด
คนนี้นั่งข้างอ่ะ
บิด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 
ต่อยต่อยต่อยแล้วก็ตบ
บิดบิดบิดแล้วก็บิดบิดบิด
เกียวหายไปแล้ว
เฮ้ยเองกาไงเองก็เลยเคียวหาย แค่นั้นจบ
เดี๋ยวกินข้าวหมดเอาจริงก่อนเรียกสัตว์เลี้ยงตัวน้อยมาซะ
ขี้โม้
เว้ย
โหมดเอากากอะ
ไม่ใช่ไงหมดโอกาสไงหมดโอกาสกันกลาง
อุ้ย คนมา
ว่าแต่ลูกกระสุนมันไม่กำจัดไหม
ไม่รู้
แล้วคิดก็ลืมซื้อไอวอลมาอีก
เองอะ ตาย
ไม่มี
ต้องตายแน่นอนที่บอก
ไม่ใช่ไง
เอ้ยหนีดีกว่าไอ้เคน ตามมาดิไปมา
ตามมาที่เพื่อแดน จะปกป้องนาย
ไอ้ซื้อปืนอะไรมา
โอ้ โอ้โอ้ไปดูสิ เนี่ยเสียงปืนสิดูเสียงปืนสิ
ปืนไก่เหรอ
ปืนไม่ได้ไกล
แต่คนไก่เฮ้ยเฮ้ยเคนมา เอานั่นไง
เกณฑ์กดปุ่มกระโดดไม่ทัน
อุ้ยตายแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เคนระวังข้างหลัง ไม่นานตาย
กระโดดไม่ทัน
ทำไมเองขึ้นแบบนี้วะทำไมพี่ไม่ขึ้น
ฮะ
ไม่รู้อะ
อ๋อคือแรงไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ ตอนยิงแล้วมันก็จะเข้าอันนี้เข้าฉาก
จริงเหรอ
ไม่เองอะขึ้นแต่พี่ไม่ขึ้นไง เวลาเราตายแล้วมันเข้าฉาก แต่พี่ไม่ขึ้นเข้าฉาก
ของเกมเป็นเวอร์ชั่นโทรศัพท์เก่าไง
พี่ว่าเก่านะ
เกมเก่าอะนะโทรศัพท์แตกขนาดนี้ มันมีปืนคู่อะ
ฮะอะไรนะโทรศัพท์แตก
ปืนคู่ปืน
เองคิดว่าพี่ใส่ฟิล์มหรือไม่ใส่ฟิล์ม
เออ ไม่ได้ใส่ฟิล์ม
เองแน่ใจอ่ะ
ใส่ฟิล์ม
พี่ใส่ฟิล์มนั่นน่ะ หน้าจอมันก็แตก แตกมุมเดิมที่เดิมเลย เวลาเดิมหยอกหยอก วันเดิม ร้องไห้ มันมาแล้วไอ้เคน
ช่วยด้วย
มาช่วยเลยจ้า
เคนมา
เย็นๆนะ
โอ้ยเคน เคนตัวนี้เคน
รู้อยู่ตรง
เคนมันจะชุบแล้ว
นะ
ไอ้เคนมันจะชุบแล้วเร็วดิ
ไหน
ไอ้เคนมันไม่ชุบละมันไม่ชุบละ มันไม่ได้ชุบละ
ไหนกันน่ะ
เอ๊ะเคนตายว่ะ ไอ้เคนไปเอ้ยเคนเองตาย แน่นอนว่า100%นี่ไงตาย
ก็บอกว่าจะให้ลงไปทำไมล่ะ
ถ้าไม่ลงก็ตายอยู่ดีอ้าวมันทำจบ เอายอมในโทรศัพท์
ทำไมคนถึงทำแบบนี้กันนะ
อยู่ตรงนั้น
ทำไมถึงพวกมันทำกับฉันแบบนี้
พูดกับจริง ขยะสังคมไง
ขยะสังคมมันออกไปสิ
ขยะสังคมนี่มันบ้า
ขอของหน่อย
เคนไม่ซื้อของให้ใครทั้งนั้นเคนจะซื้อของให้ตัวเอง
จริงๆเล ย ขยะสังคมนี่มันบ้าจริงๆเ
กำลังไปที่เสบียง
เอามาเลยมาดิ
ลย
เอาดิมาดิเฮ้ย ตอก
งานนี้เราแพ้แน่นอนครับ
ไม่แพ้ว่าโดนวงบีบตายว่าเคนรู้อยู่แล้ว
การันตีการันตีการันตีความแพ้แน่นอนเลย
มันเห็นเคนละ เคนตัวลอยเอง
ไปนั่นดีกว่า ตัวเราเองก็ตายอยู่ดีนะขึ้นไปดีกว่า
อะไรอะอะไรอะ
อะไร อะไรคือ
เห็นมีคนบิน
ไปตรงใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
ไปดูนั้นตรงนั้นไปดูนั้นเลย
เหยียบ
มาแล้วสิ
เราจะพยายามยิงช่วยอยู่เนี่ย
โอ้โห ตอนไหนวะ
ทำไม
โคตรโหดเลย
มันจะออกมาตอนไหน
สองคนอ่ะอยู่ในบ้าน
เก็บ
ระวัง
เก็บไปแล้วนะเก็บไป
ขวาขวาระวังขวาสองคน
โอ้ย
ไม่ตายที่บอกว่าตายอุ้ยเกือบอุ้ยเลือดเหลือสี่
เกือบ เป็นไปได้ยังไงโชคชะตาของฉลามเอ้าที่ฮิวหมด
ไปดิไปช่วยเพื่อนดิเคน เอาสวย จากตัดสินสกาไททัน มา
สกายท่านต้องมาแล้ว
ตัดสินแล้วสกาไททัน3 ขีด ของฉัน
มา และก็สกายท่านของฉัน
เออ เล่นอันไหนดีเล่นอันนี้ดีกว่า
อัพเต็มแม็กแล้ว
เต็มแม็กซ์เจอฉันแน่
แกเจอฉันแน่ระเบิดด้วยระเบิดเต็มแม็กเลยระเบิด เอาระเบิดเลย
แก ไม่รอดแน่
ปืนระดับสีแดงแล้ว มาดิมาดิจอกจอก
มา ไอ้กากแกเจอฉันแน่
ใช่
เอา
วันนี้
ตกเลย
ตอนนี้เราผ่านมา10 นาทีแล้วเอาตกอีกแล้ว
เราไม่ไหวแล้ว
ฉันพร้อม
ได้เวลาเอาจริง
เออ
พลังไซตามะ ไม่
มันอยู่ไหนอยู่ด้านล่าง
มันอยู่นี่ ระวังเคน แตกแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งซ้ำซ้ำซ้ำไอ้เคนซ้ำให้เร็ว ระวัง ระวังมันมาอีกนั่นไงตรงนั้นไอ้เคน ข้างนอกมี เคนข้างนอกมีเคน แตกหนึ่งเคน ตายแล้ว
มันจะเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
นั่นไงเคนตรงนั้น
เพื่อ ล้ม
ไอ้เคนลบเหรอ
กาไททันบาย มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น
จัดไป
ต้องปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเร็วเร็วเร็ว อุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอ้าวเพื่อนตาย เอาเร็วเร็วเลยหนึ่ง
ไป
ตอนนี้เหลือสองเหลือสองแล้วสอง
เอาไว้เอานี่ มีคนมา
เพื่อนเพื่อนหายไปไหนหมดเอาเหลือ พี่โจ๊กเกอร์คนเดียวแตกแตกแตก
แอบไปดิ
ไม่เอา เฮ้ย อีโด